เนี่ยมึงจำไว้โภคทรัพย์ของหมา มึงรู้ไหมอีหมีเนี่ยมีพี่น้องในคอกมันเนี่ยประมาณ5ตัว สีเดียวกับมันหมดเลยตัวเมียหมดทั้งคอกเลยไม่มีใครเอาไปเลยมีอีหมีตัวเดียวที่ได้มา พ่อกูไปเอามาจากวัด อีหมีตัวเดียวที่ได้โภคทรัพย์ที่เหลือนอนวัด ตากยุงตากแดด โดนหมาตัวอื่นไล่กัดไล่แย่งอาหารอีหมีตัวเดียวกินอิ่มนอนหลับสุขสบาย มีพัดลมเปิดให้นอนกลางคืนนอนในบ้านไม่โดนยุงกัด มีคนอาบน้ำมีข้าวมีน้ำมีอาหารได้กินตลอดทั้งวัน หิวตอนไหนได้กินตอนนั้น นี่แหละโภคทรัพย์ของหมาจิตสุดท้ายก่อนตายคิดกุศลไม่ได้ ก็เลยมาเกิดเป็นหมามาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ก่อนตายใช้ชีวิตมาทำโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญมาเยอะเลยเอาโภคทรัพย์ติดตัวมาในฐานะหมาเกิดในวัดแต่โตที่บ้านคน นี่โภคทรัพย์ของเดรัจฉานมึงจำไว้นี่แหละที่พระเจ้าตรัสไว้ไม่ผิดเลย กูจะบอกให้ไม่มีผิดเลยหมาแต่ละตัวโภคทรัพย์ยังไม่เหมือนกันเลย หมาบ้านกูนอนโซฟานะจ๊ะ กูนี่ลงทุนซื้อโซฟาสำหรับหมาเลยขนาดประมาณมันพอดีอ่ะเป็นโซฟาแบบปรับระดับได้นุ่มเชีย แล้วมีผ้านวมหนึ่งผืนปูให้นอนหมาบ้านกูมีเตียงนอนคือโซฟานะจ๊ะ โซฟาปรับได้อย่างดี กูเนี่ยเป็นคนซื้อให้มันนอน ที่โภคทรัพย์หมากูสร้างวิบากกับมันมาต้องมาทำคืนมัน